นู่น
ลองมาลัยสามชายดิพี่น้อง
มาลัยสามชายนะครับของน้องปุ้ยนะครับ
กลัวว่ะ กลัวร้องไม่ถูก
อืม
เออนั่นแหละ
เพลงนี้มันเหมือนเป็นเพลง
หวังว่าจะชอบนะ
ประกอบละครพี่เคยฟังอยู่
ใช่
นานแล้ว หลายปี เออหนูปักบัญชีไว้ก็ได้นะ
แต่มัน ลองดูฟังไม่ได้ยิน ฉันยังยึดมันชีวิตฉันเหมือนช่อมาลัย
อ่า
ถ้าน้องกายใจไม่ว่าใคร
พี่ดาว
ตีตราว่าร้าย ให้เราเป็นดัง
ได้
มาลัยสามชา
ร้องใหม่ ไลฟ์สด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 
ยไว้ด้วยเสน่
ถึงคิดถึงเดี๋ยวผมไลฟ์สดโทรหา
หา
นี่หวัง
ไม่ได้ยิน เอาใหม่นะคะ
เพลงนี้ดนตรีมันจะเบา
เบามาก ไม่ได้ยินเลย
ฟังสดละ
เอาใหม่นะ ฉันยังยึดมันชีวิตฉันเหมือนช่อมาลัย ถ้าน้องกายใจ ไม่ว่าใครตีตราว่าร้าย ให้เราเป็นดัง มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวาย ผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับทุกอย่างให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา
ทางยังไกลนะ
โคตรเบาอ่ะมัน
ใจ
ใจภาวนา ฉันต้องฟันฝ่า ไม่ว่าใครเข้ามาย่ำยี
ทำไมว่า
ไม่ยอมมัวมอง แม้ฟ้า มัวมน ฉันยังมั่นคง ซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคี
ขอยึดมั่นความดี
ขอยึดมั่นความดีพาชีวิตก้าวผ่านพ้นไป แม้ใจจะเหนื่อยกับลมฝนที่ยังกระหน่ำแม้แสงตะวันยังไม่ท้อลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงาม
มาลัยสามชายนะครับ ดนตรีเพลงนี้มันเบา
เบามากมากเลยนะคะ ฟังบ่ออกเลย ไม่ยอมมัวมอง แม้ฟ้า มัวมน ฉันยังมั่นคงซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคี ขอยึดมั่นความดีพาชีวิตก้าวผ่านพ้นไป แม้ใจจะเหนื่อยกับลมฝนที่ยังกระหน่ำแม้แสงตะวันยังไม่ท้อลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงามหวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้ จะได้บริสุทธิ์งดงาม
สวัสดีนะครับพี่นันทาด้วยนะครับพรเผานะครับ
จบไปแล้ว
จบไปแล้ วนะครับมาลัยสามชาย ฟังน้องร้องแล้วเพลินมากเลยชอบเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ต้องเพลินค่ะ
<laughs> เป็นคนชอบฟังเพลง
เอาเหรอคะ
แต่ว่า ไม่ค่อยชอบร้อง เพราะว่า ทุกครั้งอะที่เวลาพี่ร้องเพลงมันรู้สึกมันฝืนอะมันฝืนคือมันเหนื่อยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกมัน แต่ว่าชอบนะเป็นคนที่ชอบแต่ว่าคิดว่าแบบเราทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ
คิดไปเอง ร้องดีจะตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะไปเพลงอะไร
เอาไงอ่ะเอาเดี่ยวแล้วคู่เยอะ
หนูมีเพลงเดียวไหมเพลงหนูเพลงเดียว
เดี่ยวก็เยอะ อันไอ
ก็เพลงไหนที่ร้องได้เราก็จะหาเราก็จะร้องให้ฟังกันนะครับ
อันนี้ร้องไม่ได้อ่ะ ไม่เอาไม่ร้อง กรุณาดีกว่าเพลงพี่นอมดีกว่ากรุณาอยู่ในระยะความคิดถึง
กรุณา ร้องไงอ่ะ
พี่นอม